หอยโข่งนะคะไหนชื่อ อันนี้เป็นกล่อง หอยโข่งนะคะ ตัวนี้เขาเพิ่งมาส่งของนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ อันนี้เราเลือกออกแล้ว ใส่กระมังไว้ก่อน แล้วก็จะเอาโฟมใส่เหมือนที่เขาบอกนะคะ แล้วก็เอาหอยใส่บนโฟม แล้วก็น้ำใส่กระมังให้หอยมันไต่ลงนะคะ นี่มันมีตัวเน่าแล้วนะรู้สึกว่านี่ตัวนี้เน่า มีหนอนแล้วนะคะ เหม็นมาก เดี๋ยวดู เดี๋ยวเลือกก่อน เดี๋ยวดูซิ อันนี้ชั้นแรก ตัวนี้ชั้นที่หนึ่ง ตัวนี้ชั้นที่สอง นี่นะคะ เดี๋ยวดู โอ้ยเนี่ย ตัวนี้ก็รู้สึกว่ามันจะเน่าอีกหรือเปล่า ตัวใหญ่มาก ไข่จะเป็นสีขาวนะคะ รังไข่จะเป็นสีขาวแล้วก็ใหญ่มาก ตัวนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดู ตัวนี้
เอ๊ะ
แล้วก็จะมีตัวนี่จ้า
ว่าไง เอาฝากเอาใส่น้ำใส่น้ำไว้ตัวนี้
นี้
ง่ายบ่ได้เด้ตัวต้องไปตั้งไว้หมองที่ตัวจะอยู่เลยมันหนักโฟมจะแตก
หอยโข่ง
ใส่ จักหน่อยหนึ่ง
กำลังจะเลือกหอยนะคะ นี่
ปล่อยมันอยู่ก่อนเลย
เอาใส่กระมังใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ตอนแรกเขาบอกว่าได้หอยมาแล้ว เอาโฟมวางใส่บนกระมังแล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็เอาหอยขึ้นบนโฟมนะคะ ให้เขาไต่ลงมาในน้ำเอง แต่เราดูแล้วหอยมัน มาถึงเรามันหลายวันแล้วนะคะ บางตัวเน่าแล้วก็มีหนอน อันนี้เราก็เลยจับมาใส่แบบนี้นะ เดี๋ยวดูดู นี่ ตัวที่รอดคือตัวที่จมอยู่ข้างล่างนะคะ บางทีเห็นหนวดไหม นี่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 
เหนือมาใส่
นี่ค่ะ เห็นไหมนี่ ตัวนี้หนวดออกมาแล้วเนี่ย มันโดนน้ำแล้วนะเนี่ย เห็นไหม ไต่แล้ว ขยับแล้วเห็นไหม ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะแสดงว่ารอด บางตัวเบามากเลยนะที่อยู่ในกระมัง
อันตัวเบาแห้งๆหันบ่น่ารอดเลยหัวมันแห้งอยู่ไสเอามาเบิดแล้วมันยังซุมนั้นซุมนั้นที่
เนี่ยเนี่ยปากกว้างแล้วเริ่มขยับแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ
โอ้เขามีเป็นหอยปากกว้างเลยใช่ไหม
หอยปากกว้างมันหายากนะ
เขาเห็นนี่ไปเลือกเอาเลยเลยหอยปากกว้างยังหลายอยู่เขาไปตกปลา
อ้าปากแสดงว่ารอดเห็นไหม ใส่กระมังไว้ก่อนตอนนี้ อ้าปากแล้วนะ เห็นไหม
แยกเลยนะเฮ้ยตัวใดที่มันไต่ได้แล้วเนี่ยแยกไปแค่นี้
เห็นไหมคะ ทุกคนดู
ตัวใดที่มันขึ้นไต่ขึ้นขอบจับขอบเลย
เราแยกออกเป็นสองกะละมังนะคะ
เห็นไหม
ตัวไหนที่ไม่จมน้ำก็แสดงว่าตัวนั้นตายนะคะ
นี่ไง
เห็นไหมนี่ ตัวนี้น่าจะรอด
ฝากกดติดตามช่องทักอาร์ตหัวยาเกษตรด้วยนะคะ สามารถให้คำแนะนำและติชมได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
เงาเงา